มีเงิน 1,000 บาทจะซื้ออะไรดี ระหว่างแบงค์พันที่ระลึก หรือบิทคอยน์
What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talking like they politicians and choose to be an accountant because it's safe and
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Investor Network เช่นเคยนะครับ สำหรับคอนเทนต์ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยครับผมระหว่างถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีเงิน 1,000 บาทนะครับ เราควรจะซื้ออะไรดีนะครับ ระหว่างการซื้อพันธบัตรนะครับที่ระลึกเนี่ยว่ามันก็สามารถเก็งกำไรได้นะครับ ผมจะมีประวัติคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับการเก็งกำไรกับธนบัตรด้วยนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมจะมาเปรียบเทียบกับ Bitcoin นะครับว่าความแตกต่างเนี่ยมันมากมายขนาดไหนนะครับผมแล้วก็ด้วยความที่เป็นแบงค์พันในรัชกาลที่ 10 แล้วเนี่ย ควรจะซื้อเก็บไว้หรือไม่นะครับ ก็เดี๋ยวลองไปรับชมกันเลยครับ สำหรับภาพนี้นะครับเป็นภาพธนบัตรนะครับ2ธนบัตรนะครับ ก็คือธนบัตรใบละ 100 บาทนะครับ แล้วก็ 20 บาทนะครับ ซึ่งธนบัตรใบแรกนะครับ สีแดงฝั่งซ้ายนะครับ เป็นธนบัตร 100 บาทนะครับ ในรัชกาลที่ 9 แบบ 9 นะครับ หมวด B97 นะครับ ลายเซ็นสวินิจฉัยสกุล โชติคุณเกษมนะครับ ธนบัตรใบนี้ภาษานักสะสมนะครับ จะเรียกว่าหมวดคล่อมนะครับผมจำนวนผลิตเนี่ยเขามีเพียงแค่ 0.2 หมวดเท่านั้นนะครับ หรือว่า 200,000 ใบนะครับ จึงทำให้ราคาของธนบัตรใบนี้เนี่ยสูงถึง 200,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบปกตินะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 800 บาทนั่นเองนะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับ ธนบัตรใบต่อมานะครับ เป็นธนบัตร 20 บาทนะครับ เป็นของรัชกาลที่ 9 เหมือนกันนะครับ แบบ 9 รุ่นที่ 1 นะครับ พระพักหนุ่มนะครับ เลขสีแดงหมวดดอกจันนะครับ จุดสังเกตดูนะครับที่หมวดตัวเลขเนี่ยจะต้องเป็นเครื่องหมายดอกจันนะครับ เท่านั้นนะครับ จึงจะมีราคาสูงถึง 100,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นธนบัตรปกตินะครับ จะอยู่ที่ใบละ 250 บาท ขณะที่ธนบัตร 20 บาทในรัชกาลที่ 9 อีกใบนะครับ เป็นแบบ 9 พระพักหนุ่มนะครับ เลขแดงนะครับผมหมวด F12 นะครับ ลายเซ็นจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับจำนวนผลิตเนี่ยก็จะมีเพียงแค่ 0.1 นะครับ หรือว่า 100,000 ใบนะครับผมจึงทำให้ราคาของธนบัตรใบนี้เนี่ยสูงถึง 400,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบปกติก็จะอยู่เพียงแค่ 200-300 บาทเท่านั้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะครับกับการเก็งกำไรนะครับที่จะซื้อ ธนบัตรนะครับนำมาเป็น ของสะสมนะครับ หรือว่าเก็งกำไรในระยะยาวนะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเก็งกำไรธนบัตรนะครับ มีอัตราการเจริญเติบโตนะครับ ผมสามารถเก็งกำไรได้ถึง 2 ถึง 20,000 เท่านะครับผมสำหรับธนบัตรของรัชกาลที่ 9 นะครับ แต่สำหรับอันนี้นะครับธนบัตร 1,000 บาทนะครับของรัชกาลที่ 10 นะครับ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยเป็นธนบัตรที่อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ เป็นธนบัตรที่ไม่ได้พิมพ์ออกมาจากธนาคารโลกนะครับผมเป็นธนบัตรที่ พิมพ์ออกมานะครับ โดยรัฐบาลของประเทศไทยของเราเองนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าเรานำธนบัตรนะครับใบละ 1,000 บาทเนี่ยไปซื้อ นะครับธนบัตรที่ระลึกของรัชกาลที่ 10 ไว้นะครับผมมันก็เปรียบเสมือนว่าเราเอา ธนบัตรที่ พิมพ์นะครับออกมาจากธนาคารโลกนะครับ ไปซื้อธนบัตรที่พิมพ์ออกมาโดยรัฐบาลไทยนั่นเองนะครับผมซึ่ง มันจะมี เขาเรียกว่าบางที่นะครับ บางร้านค้าหรือว่าบางธนาคาร บางห้างสรรพสินค้าเนี่ยเขาไม่ได้เปิดรับให้ธนบัตร ที่ระลึกตรงนี้ครับสามารถใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างให้ดู นี่ฮะอย่างตู้ ATM นี้นะครับ ก็ เขียนขึ้นตรงนี้เลยนะครับว่าไม่รับธนบัตรรุ่นใหม่นะครับ ในรัชกาลที่ 10 นะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับ ที่ทำให้ผมคิดว่า ถ้าเป็นส่วนตัวผมผมก็จะไม่ซื้อนะครับ ผมเอาง่ายๆ นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ Bitcoin กันบ้างนะครับ Bitcoin นะครับในปี 2010 นะครับ ราคาเนี่ย1 Bitcoin นะครับมีราคาสูงที่สุดนะครับในปี 2010 เนี่ยเพียงแค่ 0.39 ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Bitcoin เนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่ 2008 นะครับผมแล้วก็เริ่มใช้กันจริงๆเนี่ยในปี 2009 นะครับจริงๆในปี 2009 เนี่ยราคาไม่ถึง 1 บาทด้วยซ้ำนะครับผม 1 บาทนะครับเพื่อนๆฟังให้ดีๆนะครับ 1 บาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในวันนี้นะครับปี 2021 แล้วนะครับ ราคา Bitcoin นะครับจาก 1 บาทนะครับผม มาดูกันครับล่าสุดนะครับ อันนี้เป็นราคาแบบเรียลไทม์นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นไปถึง 1 ล้านแล้วแหละนะครับ แตะไปถึง1,50,000นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ1,50,000นะครับ แต่วันนี้ก็มีการย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะครับผมก็เหลือราคา 900,000 นะครับ 940,000 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราจะ เก็งกำไรกับ Bitcoin เนี่ยผมมองว่ามัน มีโอกาสมากกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า มันใช้กันทั่วโลกเนาะซึ่งในอนาคตนะครับก็จะมีคนให้ความสนใจกับ Bitcoin เนี่ย เข้ามาอีกเยอะนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับการเก็งกำไรสกุลเงิน Bitcoin นะครับจะได้ถึง1 ถึง 1 ล้านเท่านะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเข้าทันในปี 2008 หรือ 2009 นะครับผมแต่ในปัจจุบันนี้การทำกำไร1ถึง1ล้านเท่าเนี่ยอาจจะไม่มีอีกแล้วนะครับผม สรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มีเงิน 1,000 บาทนะครับไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรดีนะครับ ระหว่างแบงค์พันที่ระลึกนะครับหรือว่า Bitcoin นะครับส่วนตัวผมนะครับ ผมไม่สามารถตอบได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นความพอใจของแต่ละคนนะครับ ว่าเราจะ ชอบแบบไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดถามผมส่วนตัวนะผม เลือกซื้อ Bitcoin ครับผมส่วนแบงค์พันที่ระลึกเนี่ยใครจะซื้อก็ซื้อครับ แต่ผมไม่ซื้อนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ